สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับ พบเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็พบเจอกันในวันที่ฝนตกพรำๆเย็นแบบสบายครับทุกคน
ฟ้ามืดฟ้ามัว
อันนี้ก็หลับเพิ่งตื่นนะครับ ก็เลยมาผัดกะเพราหมูหมึกนะครับผม
ไม่มีกุ้งเหรอ
ไม่มีกุ้งครับผมเพราะว่าไม่ได้ไปในเมืองครับ
กะเพราหมูหมึกกุ้งไง
ฝนตกนะครับผม พอดีซื้อหมึกมาไว้ตู้เย็นถุงหนึ่งก็เลยผัดกะเพราหมึกดีกว่า
เฮ้ยใบกะเพราดูดีเนี่ยวันนี้
อืม อื้อหือ
อืม
อืม วันนี้กินกลางสวนเลย สวนมะขาม
พี่เกมนี่มีหลายสวนมาก
อืมก็เยอะไง ผม ผมอ่ะเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ จริงๆแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำสวนเพราะว่ามีที่มีที่ทางเยอะไง เราก็ต้องทำต้องปลูกใช่ไหมล่ะ ปลูกปลูกอย่างเดียวมันก็ได้อย่างเดียว เราก็ปลูกหลายๆอย่าง เนี่ยเห็นไหมปลูกมะขามเราก็ได้แกะมะขาม ปลูกทุเรียนเราก็จะได้ทุเรียน ปลูกเงาะเราก็จะได้เงาะ ปลูกกล้วยน้ำว้าเราก็ได้กล้วยน้ำว้าปลูก
แล้วถ้ามันตายนี่คือไม่ได้ใช่ไหม
ปลูกยางพาราอ้าวให้มันตายไหมอ่ะ
ใครสนใจลูกเขยคนนี้นะครับ
อืม
แนะนำแนะนำสวนเยอะ
ได้ขายตลอดอ่ะ
อืม
เห็นไหม
รวย
อืม
รวย
กล้วยน้ำว้าก็ตัดทุกเดือน
อืม
เห็นไหม
อืม
กล้วยน้ำว้าสิบห้าไร่
อืม
ยางสิบกว่าไร่
อืม
ทุเรียนเจ็ดไร่
อืม
อืม มะขาม สองไร่มะขามฝักใหญ่
ฝักฝักเช่าเขนนะฝักมะขามมันไม่เกมอ่ะ
คนปลูกใจบุญไง คนปลูก
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันกับฝักใหญ่
คนปลูกใจใหญ่ อ่ะ มะขามก็แบบชื่นอกชื่นใจเลย ออกฝักใหญ่โต
อ๋อ
อืม
ไปมั่วไปทั่วแล้ว
กินข้างหน้านู่น มาเจาะกินข้างหลังอีกอ่ะ อืม ไข่ครับไข่ จริงๆนะทุกคน บางคนอ่ะเขาปลูก เขาก็ไม่มีลูกนะ วันนี้พูดเยอะมากเลยเนี่ย กินเยอะๆ
อืม รสชาติเหมือนที่โรงเรียนนะ
อืม
คล้าย
มันอร่อยไม่อร่อย
ๆอร่อย
อืม ไม่ถนัดเลย
แต่ที่โรงเรียนผมอ่ะ มันจะมีข้าวประมาณ สามส่วน มีกับหนึ่งส่วน
เดี๋ยวเขาให้กลับเยอะเขาก็รวยดิ
กับน้อยมากจริงๆ ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้ต้มอะไรนะ ต้มฟักอ่ะ ฟักวิญญาณไก่อ่ะ
ธรรมดา นักเรียนต้องกินผักเยอะๆรู้ไหมอย่าไปกินไก่กินแต่หมู
มันต้องควบคู่กัน
หา หาแต่หมูหาแต่ไก่
มันต้องควบคู่กัน
อืม
กินผักอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ให้แข็งแรง
ทำไม
มันกินหมูด้วย มันกินคู่กัน
มาต้องกินน้อยๆนี่เขาให้น้อยนี่ เขาไม่ให้เยอะก็ถูกแล้ว อืมไม่ได้กลับกับไอ้
อืม
หมึกเยอะเนี่ย
นี่ต้องต้องขายอย่างนี้
<laughs> กับข้าวเยอะแบบนี้นะ
อืม
อือหือ
ข้าวน้อยๆกับเยอะๆนักเรียนชอบ
อื้อหือ ใช้พลังงานน้อยก็เลยกินช้านะครับผมนี้
นอนกับเรียน
โอ้โหนอนอย่างเดียว
นอนแล้วก็เรียนแค่นั้นแหละ
เรียนด้วยวันเนี้ยโอ้ยอยากจะเห็นเป็นบุญตาจริงเลย
อยากดื้อไง
อยากเห็นนนเรียน เป็นบุญตามากเลยทุกคน
แล้วผมจะขึ้นม สี่แล้วไง
อืม
เนี่ย เดือนมีนาเนี่ยก็สอบมัน
เดี๋ยวเขาไม่ให้ขึ้นใช่ไหม
อ่า
ถ้าตกชั้น
เดี๋ยวเขาถีบผมลง เดี๋ยวเขาไม่ให้ขึ้น
ได้ที่อะไรนะจับสุดท้ายเหรอ
ไม่โอ้โห ดูถูกกันยังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะก็ดูถูกแล้วไง ไม่ผิด
ดูแพงๆเลยดิมันดูถูกได้ไงอ่ะ
ไม่ผิดไม่ผิด
ดูแพง มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นโอ้โห ปกติผมสอบผมก็จะอยู่ที่กลางๆของห้อง เข้าใจไหมคำว่า ไม่ได้ฉลาดแต่ก็ไม่ได้โง่เข้าใจไหม
พอเลี้ยงควายได้
อืม
ถ้าเลี้ยงควายไม่ตายก็โอเคแล้ว
ไม่ตาย
มา
ไม่ตายแน่
ถ้าซื้อควายให้เลี้ยงแล้วควายตายนี่หืม แย่เลยนะ
เราก็เอาไปขาย
ตายแล้วขาย
อืม
ลดไปหลายหมื่นเลย
แม่ก็ขายควายเป็นไง
ก็เลี้ยงให้มันโตๆไงตัวใหญ่ๆอ่ะ ถ้ามันตายก่อนนี่มันจะโตไหมล่ะ
ก็หมายถึง
เลี้ยงได้สิบวันตายเงี้ย
ถ้ามันโต ถ้าโอ้โหอันนั้นก็เกิน
เอาให้หมดนะ อุตส่าห์ผัดให้กิน
หมด เรากินไปเยอะ อืม
อุตส่าห์ไม่นอนเหมือนกันผัดข้าวให้กินเห็นไหมกินให้หมดน้ำตื่นมาแล้ว
อืม อืม
อืม <laughs> นี่
คือแบบผมเพิ่มน้ำหนักในช่วงนี้
กินเยอะๆเพิ่มหนักอ่ะ
พยายามกินเยอะๆวันหนึ่งนี่ประมาณสี่ห้ามื้อ
อืมหมึก หมึกหมึกอะไรเนี่ย
มันก็สักอย่าง มันหอมไหม
พูดไปไม่คิดเลย
ก็มันเหมือนมันหอมอะ
หมึกหอมมันตัวเล็กจังอ่ะ
ไม่รู้ มันตัวน้อยไง มันก็ไม่เล็กนะ
หมึกกล้วย
หมึกกล้วย หมึกกล้วยกับหมึกหอมมันต่างกันยังไง
พี่เกดบอก Google ไหม
เอา แล้วพี่เกมเป็นผู้รู้ต้องรู้สิ โอ้ยพี่
รู้แต่แต่ไม่รู้จะบอกไงไง
<laughs>
บอกไปเดี๋ยวคนไม่ฉลาดก็ไม่รู้อยู่ดีอ่ะ
มันตัวเล็กกว่าไหมหรือว่าไง
หมึกหอมอ่ะมันเหมือนหมึกกระดองอ่ะ
เหมือนตรงไหน
อ้าวเหมือนตรงไหนอ่ะ
มันมีกระดองเหมือนกันนะ
หมึกหอม หมึกกระดอง
อะไรของพี่เกมวะ <laughs> งง หมึกหอมมันหมึกกระดอง
ไม่ได้แล้วแฟนฝรั่งอ่ะ
ไม่เอาอยู่แล้ว
<laughs> ทำไมอ่ะ
นอกจากจะพูดภาษาไทยได้แค่นี้ผมคงไม่คู่ควรหรอก
มันคู่ความ ดำๆใช่ไหม
<laughs>
ดำๆเหมือนกันใช่ไหม ฮะ
ไม่หรอ
หืม
ผิวผมมันนี่ขึ้นมาเยอะนะเห็นไหม
ฮะ อือหือ
เนี่ย เมื่อก่อนดำกว่านี้
ครับเลย
พี่เกมขาวอยู่แล้ว
ข้างหลัง
พี่เกมขาวอยู่แล้ว
อืมดูดิ ดูความขาวความดำทุกคน
อ้าวผมมึงอายุสิบห้า
เกี่ยวอะไรกับสิบห้า
ผมโตไปผมอาจจะขาวกว่าพี่เกมนี่แหละ
เหรอ
อ้าว
ไม่น่า
<laughs> อย่าอย่าอย่าพูดอย่างนี้
เพราะว่า รุ่นนี้ไม่ได้ทำการทำงานตากแดดอะไรเลย
ทำงาน
คนขาวมันขาวจะเด็ก
ไม่เกี่ยวอ่ะรูปพี่เกมผมยังมีอยู่ <laughs> เดินตอนเด็ก
แต่เด็กพี่ขาวนะ แต่มาโตมาอายุสิบกว่าทำงานไง
ปั่นจักรยานหัวโล้นๆ
อืม เสาร์ที่ก็ตกปลาขี่รถเล่นตกปลาอย่างเงี้ย
เนี่ยผมก็ทำอย่างนั้นเมื่อก่อนประมาณสองปีที่แล้ว
อันนี้มันเลยมาสองปีไม่เหมือนเดิมอ่ะ
มันก็ไม่มันกำลังขาวไงเข้าใจไหมเออใครมันจะมาขาวเร็วขนาดนั้น
ไม่ขาวทุกคนอิ่มยัง ถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวจะ กินให้หมดให้กินให้หมดถ้าไม่อิ่มอ่ะนี่ไข่เอามุมเลยไข่ ทำมาตั้งเยอะนะครับผม กินน้อยเดียวคนเขาเรียกว่าคนบอกการบอกงาน
อืมนี่น้อยกันนะ
นะครับ น้อย
โอ้โห เกือบหมดอะ
เขาเรียกว่าคนบอกการบอกงานนะครับผม ตื่นมาก็กินนะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวที่เหลือนี่ยังไงก็กินต่อเพราะว่าวันหนึ่งกินสี่ห้ามื้อนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ผมก็อิ่มแล้วทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมจะขอตัวไปกินน้ำก่อนนะครับ วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะฮะมากินกะเพราหมูหมึกนะครับผม แซ่บก่อน
แซ่บนัวคนสองถุง
วันนี้ วันนี้ลดเผ็ดไปนิดนึงนะครับผม
อืมอากาศอย่างนี้มันต้องทำให้เผ็ดดิมันจะได้อบอุ่นร่างกาย
ว่าไปคุย
อบอุ่นนะ
บรรยากาศแบบนี้มันต้องลดความเผ็ดต้องกินของหวาน
อืม
เดี๋ยวเราไปจัดของหวานต่อนะครับผม
นี่ดีอะไรไม่รู้
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ